นะครับ เอานะครับพิธีเปิดพร้อมกันนะครับเรียนเชิญท่านประธานพระกลางครับ
นาวาอากาศโทมัธยัณห์ไกรสรทองศรี รองผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่ สายปฏิบัติการนำผู้บริหารและพนักงานท่าอากาศยานเชียงใหม่
เชิญนะครับ
ร่วมกิจกรรมโครงการป้องกันไฟป่าและหมอกควัน บ้านดอยปุย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บ้านดอยปุย หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมทั้งสนับสนุนน้ำดื่มตราสัญลักษณ์ ทอท จำนวน สามพัน ขวด และงบประมาณจำนวน ห้าพัน บาท ในการสมทบกองทุนในการจัดซื้อน้ำมันเชื้อเพลิง สำหรับรถจักรยานยนต์ เป็นยานพาหนะหลักที่ใช้ในการเข้าถึงพื้นที่เพื่อดับไฟป่าอย่างรวดเร็วและทันท่วงที ทั้งนี้โครงการดังกล่าวเป็นการบูรณาการความร่วมมือหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และประชาชนจิตอาสาในชุมชน เพื่อลดและป้องกันปัญหาหมอกควันไฟป่า ที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ด้วยการจัดทำแนวป้องกันไฟ ระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสุเทพดอยปุย ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสุเทพปุย ซึ่งถือเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ โดยในช่วงฤดูร้อนตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมจนถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปี มักจะเกิดไฟป่า ทำให้ต้นไม้และทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลาย เกิดปัญหาหมอกควันไฟป่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจของประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นภาคเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ และบางครั้งยังมีผลกระทบต่อทัศนวิสัยในการขึ้นลงของอากาศยานอีกด้วย